เสร็จสรรพไปที่เราอ๋อนี่ไงคุณผู้ชม แล้วมันก็ค่อยมาใส่สีที่หลัง ว้าว โอเคครับคุณผู้ชมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่สู่รายการ victorycast กันนั่นเอง แล้ววันนี้นะครับเราก็กลับกันมากันอีกครั้งหนึ่งนะฮะสำหรับเกม Minecraft กันนั่นเองคุณผู้ชมได้กลิ่นไหมฮะนี่มันคือกลิ่น Minecraft Review Mod กันนั่นเอง หลังจากที่เราเนี่ยได้ห่างหายกันไปอย่างยาวนานมากๆเลย ถ้าเกิดผมจำไม่ผิดผมจำได้ว่าเราเคยมีออฟฟิศของเราด้วยนะฮะโดยมีชื่อว่า Victory Office กันนั่นเอง แต่ว่าด้วยความที่ว่าตอนนี้น่ะผมทำการเปลี่ยนคอมแล้วนะฮะทำให้ไฟล์นั้นเนี่ยมันหายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะคุณผู้ชมผมไม่รู้นะว่าผมจะหาเจอหรือเปล่าแต่เกิดหาเจอนะครับ Victory Office จะกลับมาอย่างแน่นอน ซึ่งวันนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปดู mod ตัวหนึ่งครับคุณผู้ชมที่น่าสนใจมากๆเลยนะฮะมันคือ mod โคลนนิ่งกันนั่นเอง ซึ่งจริงแล้วเนี่ยเจ้าตัว mod โคลนนิ่งเนี่ยถือว่ามาอย่างยาวนานมากๆเลยนะฮะแล้วมันจะเป็นยังไงคุณผู้ชมพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยดีกว่าครับและก่อนเราจะไปเล่นกันนะฮะสำหรับใครที่มาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ให้ผมด้วยนั่นเองซึ่งเป็นกำลังใจให้ผมได้ไปตามคลิปใหม่ของเราด้วยนั่นเอง ซึ่งตอนนี้นะครับคุณผู้ชมสามารถทำการกดกระดิ่งในช่องเราได้แล้วเพื่อรับข่าวสารใหม่ๆกันด้วยนั่นเอง จากอดีตนะฮะที่อยู่ในออฟฟิศหรูๆนะฮะล้อมไปด้วย iron นะฮะปัจจุบัน <laughs> กลายมาอยู่บนพื้นนาโง่ๆ <laughs> เฮ้ยแต่ว่ามันก็รีวิวได้นะครับ ซึ่งตอนนี้นะฮะเรากำลังเล่นเกม Minecraft เวอร์ชัน1.12.2 กันนั่นเองนะฮะด้านซ้ายมือนะฮะจะเป็นอุปกรณ์ทั้งหมดนะฮะว่าต้อง craft กันยังไงอะไรประมาณนี้นะฮะส่วนด้านขวามือน่ะจะเป็นอุปกรณ์ช่วยเสริมของเรากันเลยนั่นเอง เพราะฉะนั้นนะครับเรามาดูในส่วนตัวแรกกันเลยดีกว่านะฮะตัวแรกนี้นะฮะมันคือห้องโคลนนิ่งฮะคุณผู้ชม ซึ่งเจ้าตัวห้องโคลนนิ่งนี้นะฮะจะมีทั้งหมด 2 รูปแบบด้วยกันนะฮะรูปแบบแรกนะฮะก็คือโคลนนิ่งของเราเลยนะฮะรูปแบบที่2เนี่ยก็คือเหมือนกับว่าให้เราทำการ warp นะฮะจากตัวเราปกติ warp ไปตัวโคลนนิ่งอะไรประมาณนี้กันนั่นเอง แล้วข้อดีของมันนะฮะคุณผู้ชมก็คือเจ้าตัวโคลนนิ่งนี้นะฮะเราสามารถโคลนนิ่งกี่ตัวก็ได้นะฮะแล้วแต่ว่าเราจะมีทั้งหมดกี่ตัวนั่นเองอ๋อเจ๋งใช่ไหมฮะคุณผู้ชม ซึ่งวิธีการ craft นะฮะเราจะใช้เจ้าตัว obsidian เนี่ยทั้งหมด4บล็อกนะฮะแล้วก็แผ่นกระจก3บล็อกนะฮะแล้วก็ใช้เจ้าตัว redstone นะฮะ1ชิ้นกันนั่นเองนะครับซึ่งอันนี้นะฮะจะเป็นเจ้าตัวเราจะเรียกมันว่าอะไรดีคุณผู้ชม flint core แล้วกันนะฮะคุณผู้ชมซึ่งตัวนี้เนี่ยเราสามารถทำการ craft ได้ มันจะอยู่ภายในกล่องถัดๆไปกันนั่นเอง คุณผู้ชมครับ วันนี้เรามี product มานำเสนอคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะนั่นคือเจ้าตัวคีย์บอร์ด Fantech MK 853 Blue Switch กันนั่นเอง ซึ่งคีย์บอร์ดนี้นะฮะเป็นคีย์บอร์ดตัวแรกนะฮะที่ผมรู้สึกภาคภูมิใจกับทาง Fantech มากที่สุดเลยนะฮะว่าทั้งฟังก์ชันของเขานะฮะแล้วก็การดีไซน์ของเขาเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจและก็ดึงดูดอย่างผมที่เป็นคอเกมเมอร์อยู่แล้วด้วยนั่นเองและที่สำคัญฮะคุณผู้ชมคีย์บอร์ดตัวนี้นะฮะมีแผ่นรองแขนมาให้เราด้วย ซึ่งบางคนจะสงสัยนะฮะว่าแล้วมันมีความสำคัญยังไงนะฮะสำหรับตัวผมแล้วผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างจะ happy มากๆเลยนะฮะด้วยความที่ว่าพักหลังมาเนี่ยผมเลี้ยงแมวด้วยนะฮะทำให้เวลาเรามีที่รองแขนในรูปแบบนี้นะทำให้เสื้อเรานะฮะหรือว่าแขนเราเนี่ยมันก็ไม่เปื้อนนะฮะกับทางคีย์บอร์ดด้วยนั่นเองแล้วก็คีย์บอร์ดบางตัวเนี่ยมันอาจจะสูงนะฮะอย่างตัวด้านหลังของผมเนี่ยก็จะสูงมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นพอมีที่วางแขนในรูปแบบนี้นะฮะทำให้แผ่นคีย์บอร์ดเนี่ยมันก็จะ slope ลงนะฮะก็ค่อนข้างจะตอบโจทย์เวลาเราเล่นเกมนะฮะหรือว่าทำงานด้วยนั่นเอง และคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับมีฟังก์ชันมากมายหลายอย่างนะฮะมันจะเป็นไฟ RGB สามารถปรับได้ทั้งหมด 22 โหมดด้วยกันนะฮะแล้วก็มี media ภายในคีย์บอร์ดด้วยนะครับคีย์ media ภายในคีย์บอร์ดก็หมายถึงว่าคุณผู้ชมเนี่ยสามารถทำการปรับเสียงนะฮะหรือว่าลดเสียงเนี่ยภายในคีย์บอร์ดได้เลยนะฮะหรือว่าจะทำการกด start stop นะฮะสำหรับวิดีโอที่กำลังเปิดอยู่ณตอนนี้ภายในคอมพิวเตอร์ของเรานะฮะผ่านคีย์บอร์ดของเราเนี่ยก็สามารถทำได้ด้วยเช่นกันนะครับแล้วก็มี anti ghost นะฮะสำหรับใครที่กดคีย์บอร์ดนะฮะหลายๆปุ่มพร้อมกันอะไรประมาณนี้นะฮะคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับก็ป้องกันด้วยนั่นเองและที่สำคัญนะคุณผู้ชมคีย์บอร์ดตัวนี้นะฮะสามารถตั้งค่า macro ได้ด้วย ในส่วนของราคานะฮะคีย์บอร์ดตัวนี้ถือว่าเปิดราคามาได้แบบน่ารักมากๆนะมีราคาอยู่แค่ 1,300 กว่าบาทเท่านั้นนะฮะเพราะฉะนั้นนะฮะสำหรับใครที่อยากได้อยากโดนเหมือนกับผมนะฮะสามารถเข้าไปซื้อได้แล้วนะฮะที่ทางออนไลน์นะฮะของทางแฟนเทคนะฮะหรือว่าจะเป็นร้านค้าชั้นนำทั่วไปได้เลยครับผมต่อมาตัวที่2นะฮะก็คือเจ้าตัว zinc core นั่นเองนะฮะซึ่งตัวนี้น่ะจะเป็นการ craft ที่ค่อนข้างจะแปลกมากๆเลยนะฮะแต่ว่าใช้วัตถุดิบที่ค่อนข้างเยอะมากๆเลย จะใช้ในส่วนเจ้าตัว lapis block ด้วยนะฮะ1บล็อกนะครับแล้วก็ใช้ emerald 2นะฮะแล้วก็ใช้บล็อก redstone 1ด้วยนะครับแล้วก็อันนี้นะฮะมันชื่อว่า Day Night Sensor นั่นเองนะฮะคุณผู้ชมซึ่งตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่เราไม่ค่อยได้ใช้สักเท่าไหร่นะฮะแต่ว่าเราต้องใช้ในการ craft เจ้าตัว zinc core ด้วยนั่นเองนะครับและตัวนี้ครับคุณผู้ชมเป็นเจ้าตัว Nether นั่นเองนะฮะก็ใช้ทั้งหมด 2 ชิ้นด้วยกัน อันนี้จะเป็นถึงวิธีการ craft เจ้าตัว zinc core นะฮะตัวถัดมาตัวที่3นะฮะด้วยที่ความที่ว่าเจ้าตัวโคลนนิ่งเนี้ยเนี่ยมันจะต้องใช้พลังงานนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเขาเลยมีอุปกรณ์ตัวที่ 3 นี้ออกมานั่นคือลู่วิ่งกันนั่นเองงงสิฮะคุณผู้ชมว่าลู่วิ่งเนี่ยเอามาไว้ทำอะไรลู่วิ่งนี้นะฮะจะเป็นตัวสร้างพลังงานนะฮะเพื่อทำการสร้างตัวโคลนนิ่งของเราออกมาเว้ยคุณผู้ชม ซึ่งอะไรเนี่ยเราจะใช้ในส่วนเจ้าตัวแรงงานนะฮะที่อยู่ภายในเกม Minecraft นะฮะก็จะเป็นสัตว์ทั้งหมดเลย เราสามารถทำการดึงมันนะฮะมาใส่ลู่วิ่งนี้เพื่อให้มันวิ่งนะครับแล้วก็ทำการสร้างตัวเราออกมาได้เลยนั่นเอง อันนี้แม่งเป็นอะไรที่ว่าเจ๋งมากๆเลยซึ่งวิธีการ craft นะฮะก็จะใช้เจ้าตัวแผ่นบล็อกสีดำนะฮะคุณผู้ชม แล้วก็ใช้ obsidian 2บล็อกนะฮะแล้วก็ใช้ redstone 1นะฮะแล้วก็ใช้เป็นกรงนะฮะคุณผู้ชม iron 1อันนะฮะแล้วก็ใช้เจ้าตัว Day Night Sensor นะฮะก็จะได้ตัวลู่วิ่งมานั่นเอง ส่วนตัวสุดท้ายนี้นะฮะมันจะเหมือนกับตู้นะฮะที่อยู่ในส่วนของตัวแรกนะฮะแต่ว่าตัวเนี้ยจะเป็นตู้ที่เราเนี่ยสามารถเข้าไปได้นะฮะแล้วมันก็ไม่ต้องใช้ลู่วิ่งด้วยนะฮะเพื่อทำการ warp จากตัวเราจากตู้นี้นะฮะไปตู้ที่ 1 นั่นเอง ซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะใช้ในส่วนเจ้าตัว obsidian นะฮะทั้งหมด 4 ชิ้นนะครับแล้วก็ zinc core 1ชิ้นนะครับแล้วก็ใช้เป็นบล็อก iron 1ชิ้นนะฮะแล้วก็แผ่นกระจก 2 ชิ้น แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นส่วนแผ่นเหยียบนะฮะคุณผู้ชมผมจะเรียกมันว่าแผ่นเหยียบแล้วกันนะฮะเป็นแผ่นเหยียบ iron 1ชิ้นกันนั่นเองนะครับเป็นไงคุณผู้ชมนี่ในส่วนของวิธีการ craft ของนะครับคุณผู้ชมยังยากขนาดนี้นะฮะเดี๋ยวเราไปดูส่วนวิธีการใช้งานกันเลยดีกว่า ซึ่งวิธีการใช้งานนะฮะผมทำการดึงมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราทำการดึง zinc core มา 1 กองนะฮะแล้วก็มีตู้มาให้หมด 2 ตู้นะฮะแล้วก็มีในส่วนของลู่วิ่งมาให้เราทั้งหมด 4 ลู่วิ่งนะครับอันนี้ก็เป็นในส่วนของสัตว์ที่ผมต้องการพูดไปนะฮะว่าเราสามารถใช้แรงงานนะฮะสัตว์ภายที่อยู่ภายในเกม Minecraft ได้เลย ซึ่งผมทำการดึงมาทั้งหมด3ตัวนะฮะก็มีหมูนะฮะมีวัวนะครับแล้วก็มีหมาป่านั่นเอง จริงๆแล้วผมคิดว่าเราก็หาแถวๆนี้ก็ได้นะฮะอาจจะเป็นมงเป็นม้าอะไรประมาณนี้ก็ได้เหมือนกันนะฮะคุณผู้ชม แล้วก็จะมี pickaxe นะฮะแล้วก็จะมีในส่วนของเชือกด้วยนะครับซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเอามาเพื่ออะไรนะฮะแต่ว่าเราเอามาเตรียมไว้ก่อนละกันวิธีการใช้งานนะฮะ ง่ายๆเลยคุณผู้ชมอย่างแรกเลยให้เราทำการวางตู้โคลนนิ่งไปก่อนนะฮะ1ตู้ปังโอเคอันนี้คือตู้โคลนนิ่งของเรานะฮะหลังจากนั้นนะฮะคุณผู้ชมให้เราทำการวางลู่วิ่งฮะลู่วิ่งเนี่ยให้วางลู่วิ่งเนี่ยเข้าหาตู้นี้นะฮะคุณผู้ชมวางไว้ทั้งหมด4ทิศเลยก็ได้นะฮะหรือจะวางตู้เดียวก็ได้เหมือนกันนะคุณผู้ชมคือแล้วแต่เลยนะฮะแต่เพียงแค่ว่า4ลู่วิ่งนะฮะก็เหมือนกับว่ามีคนงาน4คนนะฮะมันก็จะเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับถ้าเกิดมีลู่วิ่งเดียวมันก็จะช้าอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับโอเควาง2นะฮะวาง3นะฮะจริงๆวาง3ก็สวยนะคุณผู้ชมแต่ว่า วาง4ดีกว่าคุณผู้ชมไม่งั้นเนี่ยคุณผู้ชมน่าจะเห็นคลิปนี้นานมากๆเลยนะครับหลังจากนั้นนะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะทำการดึงสัตว์ตัวแรกของเรามานะฮะก็คือหมูแล้วกันนะฮะโคตร basic แล้วก็มาใส่ลู่วิ่งนี้ เป็นไงคุณผู้ชมหมูก็จะดูแบบเอ๊ะงงง หมูแม่งงงว่ะคุณผู้ชมผมว่ามันงงจริงๆนะเนี่ยคุณผู้ชมโอเคเดี๋ยวเราจะลองดึงตัวที่2มานะฮะเอ๊ะหรือว่าเราต้องให้แครอทมันก่อนหรือเปล่าวะคุณผู้ชมเป็นไปได้ไหมแบบเราต้องให้แครอทอ๋อนี่ไงวิ่งไล่วิ่งไล่วิ่งแล้วนี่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 ไอตัวนี้วิ่งแล้วไอตัวนี้ยัง <laughs> ไอตัวนี้มันงงอยู่เลยคุณผู้ชม what the fuck <laughs> เอามาใส่ตัวนี้ปึ๊บไปทีเดี๋ยวกันนะคุณผู้ชมเดี๋ยวกันโบ๊ะไปทีได้ไหมไม่ได้บอกคุณผู้ชมมันดู stun ไปนี่แน่นี่แน่เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะโอเคมาเพื่อนมาเพื่อนนี่แน่มาเมื่อมันมาไม่ได้บอกคุณผู้ชม <laughs> โอเคไอตัวนี้เราปล่อยมันไปแล้วกันนะฮะซึ่งตอนนี้น่ะเหมือนกับว่าหมูตัวแรกของเรานะฮะกำลังวิ่งอยู่ในลู่วิ่งไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นนะฮะหลังจากที่เรามีคนงานเรียบร้อยแล้วนะเราก็ต้องการใส่ตัวโมเดลของเราเข้าไปนะฮะก็ทำการคลิกขวาไปที่ตู้1ทีนะฮะนี่จะเกิด damage เล็กน้อยนะฮะแต่ว่าตอนนี้น่ะก็จะมีรูปร่างเราขึ้นมาแล้วคุณผู้ชมเห็นไหมฮะขาสีขาวหรือเปล่าคุณผู้ชมแล้วขาเราสีขาวหรือเปล่าวะไม่ใช่ว่ะ <laughs> แต่ว่าขาเรากลายเป็นสีขาวเฉยเลยอ่ะคุณผู้ชมโอเคซึ่งอันนี้นะฮะจะเป็นคนงาน1คนนะฮะหรือเรียกง่ายคือ1 unit นั่นเองนะครับ unit ที่2มาแล้วคุณผู้ชมดึงมาดึงมาดึงมาแล้วก็มาใส่บนนี้What the fuck อะไรกันครับเนี่ยทำไมมันดูเหมือนกับว่าพวกนี้นี่เวลามันไม่ได้กินแครอทนี่มันดูแบบว่า slow motion นะฮะลองวัวไหมคุณผู้ชมลองวัวลองวัวมาจะวัวน้อยวิ่งขึ้นไปวิ่งขึ้นไปเฮ้ยวิ่งขึ้นไปวิ่งขึ้นไม่ได้สงสัยตัวใหญ่เกินว่ะคุณผู้ชมถ้าเกิดเป็นหมาป่าได้ไหมคุณผู้ชมลองหมาป่าได้ไหม หมาป่าได้แล้วคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นนะฮะไอตัวนี้ออกไป <laughs> What the fuck Oh my goodness bro รู้สึกว่าตอนนี้ผมน่าจะมีปัญหามากๆเลยนะฮะคุณผู้ชมคือตอนนี้นะสัตว์มันเยอะมากนะฮะแล้วมันก็เด้งไปเด้งมาในรูปแบบนี้นะฮะเพราะฉะนั้นผมขอเวลาแป๊บเดียว มาแล้วฮะคุณผู้ชมรอบนี้นะฮะผมทำการเตรียมในส่วนของรั้วมาด้วยนะฮะเพื่อทำการครอบคลุมทั้งหมดเลยนะฮะผมคิดว่าไอสัตว์พวกนี้เนี่ยมันน่าจะมีปัญหากับเราแน่ๆนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมทำการเอารั้วมานะฮะเพื่อทำการคุมมันทั้งหมดเลยนั่นเองนะฮะจะทำให้สัตว์พวกนี้เนี่ยมันไม่สามารถมายุ่งกับเราได้อ๋อเป็นไงคุณผู้ชมแหมความคิดผมนี่แม่งโคตรฉลาดเลยเนี่ยโอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขอทำการวางรั้วสักครู่นะฮะคุณผู้ชมให้มันมีสเกลที่มันแบบใหญ่ๆเบิ่มๆหน่อยอะไรประมาณนี้นะฮะเราจะได้ไม่มีปัญหาภายในอนาคตนั่นเองนะครับ ตรงนี้ด้วยคุณผู้ชม แน่วัวน้อยออกไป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  no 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 What the heck โอเคออกไปเรียบร้อยแล้วฮะคุณผู้ชมตอนนี้เราได้หมาป่ามา1ตัวนะฮะวิ่งไปลูกวิ่งไปนะฮะตัวนี้นะฮะวิ่งโอเควิ่งได้แล้วฮะคุณผู้ชม ตัวนี้น่าจะเป็นปัญหาสำหรับเรานะฮะคุณผู้ชมแล้วมันก็เข้ามาไม่ได้นะฮะแต่ว่ามันก็พยายามที่จะเข้าอยู่นะฮะคุณผู้ชมซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะอะไรแล้วก็มีหมาป่า1ตัวนะฮะคุณผู้ชมเอาตัวนี้แล้วกันนะวิ่งนะลูกวิ่งที่3โอ้สงสัยลูกวิ่งมันแรงเกินว่ะคุณผู้ชมโอเควิ่งไปเรียบร้อยนะครับแล้วก็ตัวที่4นะฮะคุณผู้ชมวิ่งวิ่งวิ่งโอเค และตอนนี้นะฮะคุณผู้ชมโรงงานโคลนนิ่งของเรานะฮะก็เสร็จสรรพเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะหลังจากที่เรามีปัญหากับ monster ตัวอื่นไปนะครับซึ่งตอนนี้นะฮะดูเหมือนกับว่าเริ่มจะเห็นเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะฮะคุณผู้ชมอ๋อเท่าที่ผมอ่านมาเขาบอกว่าการโคลนนิ่งครั้งแรกเนี่ยมันจะไม่มีการลงสีนะฮะเรียกง่ายว่ามันจะเป็นสีขาวทั้งหมดเลยนะครับแต่จะทำการโคลนนิ่งตัวเสร็จสรรพเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะมันก็จะค่อยๆมาใส่สีที่หลังอะไรประมาณนี้กันนั่นเองนะครับเอ้ยใช้ได้ว่ะคุณผู้ชมถือว่าเป็นอะไรที่โอเคมากๆเลยนะครับมีหนึ่งสิ่งที่ผมเนี่ยไม่ได้ทำการดึงมานะฮะคุณผู้ชมนั่นคือเจ้าตัว redstone นั่นเองนะครับแต่ว่านั้นเนี่ยไม่ใช่ปัญหาด้วยความที่ว่าเรามี redstone block นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะทำการไป craft ของก่อนละกันนะฮะระหว่างที่เรารอเจ้าตัวโมเดลของเราเนี่ยมันกำลังสร้างอยู่นั่นเองนะครับ ผมเอาที่ปิดมาด้วยโอเคเรียบร้อยฮะคุณผู้ชมแล้วกันนะอันนี้ไม่ใช่ใช่ไหมฮะเราต้องใช้ redstone block นะฮะโอเค redstone block ผงได้โอเคเผาได้เรียบร้อยถ้าเกิดสมมุติว่าเราทำการ craft นะฮะคุณผู้ชมในส่วนของ torch เนี่ยเราจะต้องใช้ไม้ใช่ไหมฮะคุณผู้ชมโอเคเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมขอลองโดไม้ก่อนผมจำไม่ได้แล้วคุณผู้ชมเพราะปกติเลยนะเราจะใช้ game mode ซะส่วนใหญ่นะฮะโอเคได้มา1ชิ้นนะฮะเดี๋ยวกันนะไม้อยู่ไหนวะเนี่ย <laughs> โอเคได้ไม้มา1ชิ้นนะฮะไหนดูดิโคลนนิ่งคุณผู้ชมเป็นยังไงเฮ้ยเป็นรูปเป็นร่างแล้วว่ะคุณผู้ชมโคตรแจ๋วเลยนะฮะไหนเราลองกลับมาดูหน่อยคุณผู้ชมว่ามันจะเป็นในรูปแบบไหนนะฮะเอาจริงนะรูปทรงผมมันก็สร้างไม่ยากเลยนะคุณผู้ชมเอาง่ายมันง่ายมากนะฮะมันโคตร easy ตอนนี้ได้ในส่วนของหน้าอกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะได้แขนเรียบร้อยคุณผู้ชมดูเหมือนกับว่าหัวจะสมบูรณ์นะฮะเฮ้ยหัวสมบูรณ์แล้วว่ะคุณผู้ชมโคตรแจ๋ว <laughs> อะไรมันจะเจ๋งแจ๋วในรูปแบบนี้นะฮะเราจะมีเพื่อนเรานะฮะเป็น Victory Cat X2 แล้วนั่นเอง <laughs> เฮ้ยโคตรแจ๋วเลยอ่ะคุณผู้ชมโอเคเสร็จสรรพไปที่เราอ๋อนี่ไงคุณผู้ชมแล้วมันก็ค่อยมาใส่สีที่หลังว้าวโคตรจ้าบ <laughs> โอเค อย่างแจ๋วเลยคุณผู้ชมซึ่งอันนี้ผมคิดว่าก็ยังคงต้องให้มันวิ่งไปเรื่อยๆหรือเปล่าผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะฮะหลังจากมันเสร็จสรรพไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะมาลอง craft ในส่วนของเจ้าตัวredstone torch นะฮะใช่หรือไม่คุณผู้ชมโอเคเรียบร้อยแล้วด้วยความที่ว่าไอตัวกล่องที่2เนี่ยมันจะต้องใช้เจ้าตัว redstone torch ด้วยนั่นเองนะครับโอเคเพื่อนขอบใจมากเลยตอนนี้นายออกไปกันได้แล้วนะ <laughs> โอ้ no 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 เราขอโทษนะเพื่อน <laughs> เราขอโทษนะนายเราขอโทษนะนายโอ้โหตอนนี้ดูเหมือนกับว่าหมาป่ากำลังก้าวร้าวมากๆเลยนะฮะคุณผู้ชม โอ้ no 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 ออกมาออกมา รู้สึกว่าตอนนี้นะฮะคุณผู้ชมโอ้โหหมาป่าเยอะมากเลยคุณผู้ชม ถ้างั้นเดี๋ยวผมจะลองทุบได้ไหมโอเค ทุบได้ทุบได้โอเค ทุบครับคุณผู้ชมทุบโอเค แล้วก็อันนี้ก็ทำการทุบไปนะฮะโอ้โหหมาป่าเยอะมากคุณผู้ชมโอเค เราจะค่อยๆหลอกล่อนะฮะให้หมาป่ามันออกมานะฮะเอ๊ะมาเลยเพื่อนมาเลยทำไมสองตัวนั้นเป็นไรวะ <laughs> ออกมาเลยเพื่อนออกมาเลยออกมาเลยโอเคโอเคออกมาแล้วฮะคุณผู้ชมเหลืออีกตัวหนึ่งครับคุณผู้ชมเหลืออีกตัวหนึ่งนะฮะเอ้ยออกมายังออกมายังออกมายังออกมาแล้วออกมาแล้วนะฮะโอเค หลังจากนั้นก็ทำการปิดไปนะครับเพียงแค่นี้นะฮะคุณผู้ชมเราก็ได้ตัวโคลนนิ่งมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นนะคุณผู้ชมให้เราทำการวางตู้นะฮะซึ่งตู้นี้น่ะจะเป็นตู้ที่2นะครับคุณผู้ชมอย่างที่ผมได้ทำการพูดไปว่าตัวเราจะก็วาร์ปเข้าไปอยู่ในนั้นนะครับแล้วจะทำการข้ามไปนอกโลกนะหรือเรียกง่ายว่าหลับไปแล้วก็ตื่นมาอีกทีนึงนะฮะเราก็จะกลายไปอยู่ในร่างของโคลนนิ่งนั่นเองอ๋อ แต่ว่าตอนนี้สถานะมันยังแดงอยู่นะฮะเราต้องทำการวางตัว redstone torch นะครับให้มันมีพลังงานนะฮะแล้วเราก็ทำการเดินเข้ามานะฮะแล้วก็ทำการกด done นะครับนี่วาร์ปไปนอกโลกแล้วฮะคุณผู้ชมและหลังจากนั้นนะฮะเราก็จะกลับมานะฮะแต่ว่าอยู่ในร่างของโคลนนิ่ง และนี่คือร่างจริงเรานะฮะและเราก็กลายเป็นร่างโคลนนิ่งอะไรประมาณนี้นะครับวิธีการกลับตัวนะฮะคือเราต้องใช้ตู้นี้อีกตู้หนึ่งนะฮะเพื่อทำการกลับไปที่ร่างเดิมของเราอะไรประมาณนี้กันนั่นเองนะครับเป็นไงคุณผู้ชมเจ๋งมากผมบอกแล้วนะฮะมันเป็นอะไรที่แบบว่าเจ๋งแจ๋วมากๆเลยนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นนะฮะสำหรับร่างโคลนนิ่งเนี่ยก็จะเป็นคร่าวๆประมาณนี้ละกันเรียกง่ายว่าคุณผู้ชมเนี่ยสามารถทำการสร้างร่างโคลนนิ่งมาเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนก็ได้หมดเลยนะฮะหรือว่าถ้าเกิดเราเป็น game mode นะฮะเราสามารถทำการคลิกขวาได้เลยนะฮะคุณผู้ชมแต่ด้วยความที่ว่าเราไม่ได้เป็น game mode นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องทำการใช้ลู่วิ่งนะตั้งแต่1ชิ้น1ถึง4ชิ้นเลยนั่นเองนะฮะแล้วก็ใช้พลังงานนะจากพวก monster ที่อยู่ภายในเกม Minecraft นั่นเองนะครับโอเคคุณผู้ชมก็สำหรับในวันนี้นะฮะก็จะเป็นคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะฮะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ผมด้วยนั่นเองซึ่งเป็นกำลังใจให้ผมได้ไปตามคลิปใหม่ของเราด้วยนั่นเองซึ่งตอนนี้นะครับคุณผู้ชมสามารถทำการกดกระดิ่งในช่องเราได้แล้วเพื่อรับข่าวสารใหม่ๆกันด้วยนั่นเองก็วันนี้นะครับผมก็ต้องขอลาไปก่อนละกันโอกาสหน้าเจอใหม่กับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย